สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับคนเลี้ยงผึ้งเกาะพงันครับผม ก็ไม่ได้เจอกันนานนะครับ ห่างหายกันไปนาน ยังไงก็เป็นงานอดิเรกที่คนเลี้ยงผึ้งเกาะพงันได้ชื่นชอบ ก็ยังไงก็ต้องได้เจอกันอยู่ดีครับผม วันนี้คนเลี้ยงผึ้งเกาะพงันพาเพื่อนๆมารับชม รังเลี้ยงผึ้งแบบ แบบอะไรดีแบบโบราณแบบแบบดั้งเดิมดีกว่าครับ แบบดั้งเดิมของเกาะพงันครับผมจะพามาดูว่ามันมีข้อดี อ่ายังไงบ้างที่ว่ายังเลี้ยงกันทุกวันนี้ครับ ชาวบ้านก็ยังใช้แบบนี้กันอยู่ ก็ ก็ต้องมีข้อดีอยู่บ้างครับผม ก็อย่างที่คนเลี้ยงผึ้งเกาะพงันเคยทดลองทุกรูปแบบครับ เป็นเลี้ยงแบบคอนแบบอ่ารังเปิดข้างเปิดบน ครับ ส่วนตัวคนเลี้ยงผึ้งเกาะพงันเองเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาครับ พอเริ่มทำธุรกิจอ่าจริงจังก็เริ่มไม่ค่อยมีเวลาครับผมก็เริ่มเห็นข้อดีของรังแบบนี้ครับการดูแลก็ไม่ยุ่งยากครับ เราก็ปล่อยไว้ตามธรรมชาติได้มากกว่าระบบเลี้ยงแบบคอนที่ต้องการเอาใจใส่ดูแลครับ แต่ก็อย่างว่าแหละครับ ก็เป็นการเลี้ยงแบบธรรมชาติก็ปล่อยให้เขาได้ ขยายพันธุ์ตามธรรมชาติ ส่วนรังนี้ก็ได้ย้ายแบ่ง แบ่งประชากรออกไปแล้ว คือคือเขาแบ่งด้วยธรรมชาตินะครับ เพราะว่าอันนี้ไว้จนเลยเวลาที่จะเกินกำหนดที่จะเก็บน้ำผึ้งเขาก็จะแบ่งเป็นครอบครัวใหม่ออกไปประมาณสัก สามสี่ สามสี่ ครอบครัวก็คือ สามสี่ รังก็ไปขยายพันธุ์ต่อครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเราก็จะมาเก็บเอาน้ำผึ้งก็ยังมีเยอะเยอะอยู่พอสมควรครับ แต่ก็ต้องทำใจว่ามันก็จะมีส่วนที่รังเขาแก่แล้วก็ ชาไม่มีน้ำผึ้งตรงนั้นเราก็ วินวินกันนะครับ ก็ให้เขาได้ขยายพันธุ์บ้าง เพราะรังแบบนี้ไม่เหมือนคอนที่เราสามารถขยายบังคับขยายได้ครับ เดี๋ยวมาดูครับว่ามันเป็นยังไงตัวนี้ก็สามเดือนกว่าแล้วครับ ทีนี้เดี๋ยวคนเลี้ยงผึ้งเกาะพงันเปิดให้ดูด้านหนึ่งก่อนนะครับ อ่า ตรงนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ อ่ะ นี่จะเห็นว่ารังเนี่ยเขาแก่หมดแล้วครับอ่ายังมีน้ำผึ้งอยู่บ้างนิดหน่อยข้างบนแต่ว่าเดี๋ยวแผ่นหลังๆเนี่ยก็จะไล่ไปอ่อนเรื่อยๆครับอ่าอันนี้ ก็ได้แยกย้าย ไปแล้ว อันนี้เดี๋ยวเขาก็จะกัดทิ้งนะครับ ถ้ามันดำมากเนี่ย แต่เดี๋ยวเราก็จะตัดออกครับ อ่าทีนี้เดี๋ยว เราไปดู อีกด้านหนึ่งครับ อาจจะแน่นสักหน่อยนะครับ เวลาทำไม้ก็ไม่ต้องให้มันชิดมากก็ได้ ครับ อันนี้ไม้มะพร้าวครับมันก็จะ ยืดยืดหยุ่นได้นิดหน่อย เวลาฝนตกครับ อ่า ทางนี้จะเห็นว่า มีตัวอ่อนเยอะครับ อ่า ครับ อันนี้เป็นรังใหม่ เห็นไหมครับว่ามันจะไล่เล็กมาเรื่อยๆ อันนี้จำนวนแผ่นก็เยอะนะครับ น่าจะสิบกว่าแผ่นอัพครับผม อ่าทีนี้คนเลี้ยงผึ้งเกาะพงันเคยอธิบายไปแล้วว่าลักษณะของรังธรรมชาติแบบนี้เราจะตัด จากแผ่นที่เขาสร้างก่อนทางนี้ครับเราก็จะตัดเก็บผลผลิตทางนี้อันนี้จะแก่นะครับแล้วก็ไล่เขาก็ทำไล่ไปข้างหลังแสดงว่าข้างหลังเนี้ย ช่วงข้างหลังเนี้ยก็จะเป็นรังอ่อนใหม่เราก็จะตัดทางนี้เก็บผลผลิตทางนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เว้นไว้สัก อ่าสามสามรวงครับ สามถึงสองรวงสามรวงดีกว่าครับ อ่าแล้วเดี๋ยว พอเขาเหลือตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะทำจากข้างหลังเนี่ยครับไล่มาด้านหน้าเรื่อยๆครับ ไล่มาด้านหน้าเรื่อยๆอันนี้จะเป็นรังที่อ่อนทางนี้ก็จะแก่แก่แทนแล้วครับเราก็จะตัดเก็บผลผลิตจากด้านนี้มาเรื่อยๆคนเลี้ยงผึ้งเกาะพงันเคยอธิบายไปแล้วครับตรงนี้ เนี่ยครับเป็นรังแบบชาวบ้านเป็นแบบดั้งเดิมก็ ก็ยังใช้อยู่ทุกวันนี้ครับผมอันนี้ก็คนเลี้ยงผึ้งพามา วันนี้พามาให้เห็นภาพว่าอ่ะด้านหนึ่งมันแก่แล้วก็ด้านหนึ่งมันอ่อน ตามที่คนเลี้ยงผึ้งเกาะพงันเคยเคยเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจรังแบบนี้ก็ก็สะดวกดีครับสำหรับท่านที่ไม่ค่อยมีเวลาเวลาตัดเก็บผลผลผลิตเนี่ยอย่างเมื่อกี้เนี่ยเขาทำรังเป็นในแนวขวางขวางความยาวอย่างนี้ก็ไม่ไม่มีปัญหาครับอ่า ใช้คัตเตอร์แบบนี้ตัดได้เพราะเราจะตัดในแนวนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่เมื่อไหร่เขาทำรัง รังผึ้งในแนวตามยาวครับตามยาวแบบนี้นะครับ คัตเตอร์แบบนี้อาจจะยุ่งยากแล้วครับเพราะว่า รังเนี่ยมันเปิดด้านหน้ากับเปิดด้านหลัง เราต้อง อาศัยมีดยาวๆแบบนี้ครับนี่ยาวๆยาวๆแบบนี้เลยครับ อ่ายาวๆแบบนี้เลยครับ อ่าตัดปลายให้เป็นหัวตัดนิดนึงครับ อ่าเดี๋ยวโฟกัสนิดนึง โฟกัสได้ไหม อ่าครับตัดปลายอย่างนี้ ตัดปลายให้ป้านแล้วก็เสียมนิดนึง ถ้าไม่มีจริงก็ใช้ไม้ไผ่ก็ได้ครับตัดแบนๆแล้วก็ ทำปลายให้ให้คมครับผมเป็นป้านๆแล้วก็ ใช้วิธีอ่าเสียบเข้าไปครับ ก็เหมือนกันครับ จากซ้ายจากขวาครับไล่ไปซ้าย จากซ้ายก็ไล่ไปขวาอย่างนี้สลับไปเรื่อยๆ อ่าถ้าเราจับผึ้งด้วยความรุนแรงหรือว่า รบกวนเขาเยอะเนี่ยเขาอาจจะหนีรังได้แต่ถ้าเราทำจนชำนาญในระดับหนึ่งแล้วเขาก็จะอยู่กับเราไปเรื่อยๆครับบางรังอยู่กันเป็นปีครับผมสองปีก็มีครับ โอเคครับ ยังไงวันนี้คนเลี้ยงผึ้งเกาะพงันก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ นี่ครับ ข้างบนนี้ก็เป็นน้ำน้ำผึ้งทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นแผ่นที่สองครับก็คือ แผ่นแรกด้านหน้าเนี่ยก็ ได้ทำการตัดไปแล้วที่เห็นในคลิปเมื่อตอนต้น จะสังเกตว่าน้ำผึ้งไม่ได้น้อยนะครับอันนี้แผ่นที่สองแล้วก็แผ่นถัดไปเนี่ยก็จะเยอะกว่านี้อีกครับผมเรื่อยๆเขาก็เขาจะเก็บไว้ ไว้ใช้ยามฉุกเฉินส่วนข้างล่างที่ถัดลงมานี่คือเกสรผึ้งนะครับเกสรผึ้งที่เราซื้อกันในซูเปอร์มาร์เก็ตที่เขาตากแห้งนะครับแต่ คนเลี้ยงผึ้งเกาะพงันจะบอกว่ากินสดจะได้ประโยชน์มากกว่านะครับสามารถเก็บใส่ตู้เย็นไว้กินได้หลายเดือนเลยครับผมอันนี้ก็เป็นน้ำผึ้งที่ไม่ได้ปิดหลอดรวงบวกกับผึ้งงานหรือผึ้งตัวผู้ครับบางอันมีผึ้งตัวผู้ครับนิดหน่อยครับแต่ข้างบนเนี่ยจะเป็นน้ำผึ้งทั้งหมดครับอันนี้รังนี้น่าจะได้น้ำผึ้งสัก อ่าสักกิโลครึ่งครับผมน่าจะประมาณสักขวดครึ่งครับ ก็จะตัดได้ อีกแบบนี้อีกสัก เจ็ดถึงแปด แผ่นครับแผ่นหลังๆน่าจะมีน้ำผึ้งเยอะขึ้นเรื่อยๆครับผม แล้วก็ข้อดีอีกข้อหนึ่งของรังแบบนี้นะครับเวลาเราทำการจับผึ้งเนี่ยครับผึ้งก็จะแตกตื่นน้อยกว่าครับผมเพราะว่าเขามีที่หลบภัยอยู่ด้านหลังครับแล้วก็ทำให้การรบรบกวนผึ้งเนี่ยก็น้อยลงครับทำให้ผึ้งบอบช้ำน้อยลงครับผมเป็นรังที่ ทำงานในการจับผึ้งได้ค่อนข้างสะดวกถ้าเครื่องมือเราพร้อมครับผม เขาก็จะหนีมาอยู่ด้านหลังด้านหลังคนเลี้ยงผึ้งเกาะพงันไม่ได้เปิดฝานะครับก็คือปิดฝาไว้นะครับ ด้านหลังก็จะปิดฝาไว้เพื่อให้เขาได้เข้าไปหลบครับผมเพราะเราก็จะจับเก็บผลผลิตเฉพาะด้านหน้าด้านนี้เดี๋ยวเราตัดไปพอเริ่มเจอรังอ่อน แล้วเราก็จะ หยุด แล้วก็ปิด ครับผึ้งเขาก็จะวุ่นวายน้อยครับจะไม่ค่อยแตกตื่นเท่าไหร่ นี่ก็เป็นข้อดีอีกหนึ่งข้อนะครับสำหรับรังแบบนี้